หรือหนทางในการพ้นทุกข์ เอาพัดลมไปเปิดนะ
ฮะ กินไปแล้วไง พ่อขาวจังเลยอะพ่อใสจังหน้าพ่อใสมากเลยอะ
อริยสัจ 4คือทุกข์ ทุกข์คืออะไรเราต้องรู้จักทุกข์ ทุกข์คือการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลาดพลาดผิดหวังจากของอันเป็นที่รักนี่เรียกว่าทุกข์ แล้วทุกข์มันเกิดขึ้นมามันต้องมีเหตุในการเกิด มาเราต้องรู้จักเหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์เรียกว่าสมุทัยเหตุเกิด ทุกอย่างต้องมีเหตุในการเกิดไม่มีเหตุก็เกิดตามมาไม่ได้พระพุทธเจ้าเลยอธิบายด้วยปฏิจจสมุปบาท ทุกข์เกิดมาได้มีเหตุในการเกิดได้ก็ต้องดับได้ไอการดับได้เรียกว่านิโรธคือการดับ ดับไปโดยไม่เหลือความทุกข์ และสุดท้ายก็คือวิธีในการดับไปโดยไม่เหลือความทุกข์ใช้วิธีในการดับพระพุทธเจ้าบัญญัติเรื่องอริยมรรคมีองค์8คือศีลสมาธิปัญญา เวลานั่งสมาธิแล้วตกภวังค์บ่อยแบบนี้